เออผมจะออกความเห็นภาษาชาวบ้านหน่อยนะเกี่ยวกับเรื่องเด็กเนี่ยเด็กอายุเออคือพูดง่ายว่าถ้าต่ำกว่าสิบแปดปีนี่หมายถึงว่าทำอะไรมันก็อยู่ในกฎหมายเด็กก็ดำเนินคดีเขาไม่ได้อะไรแล้วไอ้เราจะไปเอาผิดกับพ่อแม่หาเราเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราก็รู้อยู่เด็กมันดื้อมันจะหนีออกนี่มันก็ลำบากเหมือนกันนะลำบากผู้ปกครองเหมือนกันแล้วนี้ผมมีความคิดอย่างนี้ เอาแก้กฎหมายอย่างนี้ดีกว่า เด็ก ต่ำกว่าสิบแปดปีห้ามออกจากบ้านตั้งแต่สามทุ่มให้แค่สามทุ่มเออจะไปซื้ออะไรกินก็ไป เนี่ยผมคิดแบบบ้านๆเงี้ยนะถ้าเกิดจับได้ครั้งที่หนึ่งเอาตักเตือนครั้งที่สองเอาตักเตือนเรียกพ่อแม่มาพูดพอครั้งที่สามก็ดำเนินคดีไปตามที่เราตั้งไว้อะผมว่าอย่างนี้ดีกว่านะเคอร์ฟิวเด็กไปเลย <laughs> เอออย่างนั้นน่ะ ต่ำกว่าสิบแปดสามทุ่มไม่ต้องออกเออ